มันครับแล้วลูกใส่ไม่ได้แล้ว
ว่าจะใช้
ใส่ไม่ได้แล้วอ่ะลูก ทำไมในกระเป๋าปกป้องมีตังค์ด้วยอะลูก
ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเอาไปหยอดกระปุกไหม แบงค์อะไรลูกแบงค์อะไรเปิดดูสิ แบงค์อะไรลูกแบงค์อะไร
แค่
แบงค์อะไร
แค่ไว้
โอ้แบงค์ร้อยด้วยใครให้มา
แค่จะชูเอง
อ๋อที่แม่ใส่ไว้ให้ไปซื้อของเหรอ
ใช่ไม่ใช่แล้ว
อ่ะแล้วใครให้มา
แม่
อ่ะ
จีจะจุน้อย
ติดติดลูก
จะมาเป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยหน่อย
จุ๊บจุ๊บยัง
ถูกต้องถูกสิเก่งเยี่ยมเลย เดี๋ยวมาวาดรูปกันนะ
เดี๋ยววาดบ้านนะลูกไม่ใช่บ้านเรือ
อ่ะต่อไปคราวนี้เรามาวาดรูปบ้านพร้อมกัน
บ้านเลยอ่ะ
บ้านบ้านบ้านเหรอ
เราจะเริ่มจากหลังคาบ้านก่อน
บ้านแบบนี้
หลังคาบ้านเด็กๆขีดเป็นแนวนอนแบบนี้ แบบครูแก้วนี่ แนวนอนแบบครูแก้วนี่
โอ้โห
ขี่ได้
เป็นแนว
เออใกล้เหมือนแล้วใกล้เหมือนแล้วอีกอันนึงอีกอันนึง
ลากถอยหลังเลย
ประตูอะประตูบ้านอะ
เสร็จปุ๊บเด็กๆจิ้มข้างหน้าแบบนี้นะ ดูนะ จิ้มข้างหน้าเฉียงขึ้นไปแบบครูแก้ว
เดี๋ยวครูให้ทำอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนเลย
ข้างบน
ไม่เหมือน
แค่หมอแม่หนีโดยแล้วป้าใหม่
ต่อไปมาจิ้มข้างหลังบ้าง
มามาใหม่
มาจิ้มข้างหลังบ้าง แล้วก็เฉียงขึ้นไปให้ชนกันเลยนะ
ไว้แล้วก่อนไม่ใช่ป้าอยู่
อ่ะลบลบลบ
ป้าบอกป้าหน่อย
ระบายสีกัน
ไหน ไหนดูสิ
แม่บาบาเจอไหม
ไหนขยับขยับมาทางนี้หน่อยขยับมาทางนี้
ไม่เอาแม่จะถ่ายคลิป
ขยับขยับอีก ขยับมาทางนี้
แม่ช่วยหน่อยบอกป้าหน่อย
ขยับมาทางนี้แก้วมองไม่เห็น
แม่ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อย
อีก มาทางนี้มาทางนี้
ช่วยหน่อยครับ
สองหลังเลยเหรอ โอเค เต็นท์อันหนึ่งเหรอ อ๋อ มีเต็นท์อันหนึ่งออก้าไหนอะของออก้าไหน ไหนบ้านออก้า โอเค น่ารักมากลูก อ่าระบายเลยนะ
ใช่แล้ว
ระบายสีสวยๆนะ
อ่าให้ครูแก้วดู
ตาตา
หลังคาสีหนึ่ง สมมุติเด็กๆระบายหลังคาสีแดง
โอ้ปกป้องหนีบยางลบมาให้แม่เหรอครับอืมเก่งมากเอามาใส่มือแม่ ขอบคุณครับลูก อืม
เหรอ เหรอคะ I go home. I home. I goodbye. I goodbye. My bye. My bye. Goodbye. Bye. Goodbye. See you again. Goodbye. Goodbye. See you again. Goodbye. Goodbye, everyone. บอกว่าทำไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่ก็ลบ นี่ยังลบอยู่ไหน
อ่ามีแต่นูน
หยิบสิลูก
เคลียร์เคลียร์
โอ้โห นี่เลขอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แล้วลูก ตายแล้ว อะไรเนี่ย ในที่สุดก็ทำเลขสามได้แล้ว นี่เลขอะไรลูก
ยังไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว มีหมวกกี่ใบ
พาไป
ทำดีๆนะครับ ฮะ มีหมวกกี่ใบลูก มีหมวกกี่ใบ
หมี
มีหมวกกี่ใบ
หมี
นับสิ
หมี
นับก่อนมีกี่ใบ
สบาย
นับดีๆยัง
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะ แล้วเขียนเลขอะไรลงไป
สี่แค
มีเลขสี่เหรอ
่ แค่แค่
ไม่ใช่ เขียนเลขสี่สิลูก
ติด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 
เสร็จหรือยังเร็วๆ โอ้ ว้าว
นี่คือ
เลขสี่อะไรลูก สี่อะไร
นี่คือไอ้บอย เอวันไอ้บอย
อืม
ตาตา
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมลูกมาระบายสีกัน กระโปรงใคร
บอบแม่
เหรอ นี่กระโปรงปกป้องป่ะลูก
ไม่ใช่นะบอกว่าแก่ๆผู้ชาย
อ๋อปกป้องใส่กางเกงผู้ชายเก่งมากลูก
แต่ว่าบอกว่า แม่มีแก่ๆปีปีย่อย แก่ๆปีแม่ แม่จะสีใหญ่ ในชีนี้หรอสีชมพูโอเค
สีชมพู แม่อยากได้กระโปรงสีชมพู
สีชมพู ดูตัวนี้ อ่าสีชมอ้าวสีชมพู นี่นี่สีชมพู
ใช่เหรอ
ใช่
สีอะไร
สีชมพูนะ เทียตาตา
โอ้ยังมีสีขาวๆอยู่เลยระบายให้ครบๆเลยลูก
เอโอโอเค
โอเค อุ้ย
อุ้ยอะไรนะ
มียุงมียุง
ยูยูยูอ่ะ นี่มันหมู สีดำ หมู สีแดง สี ฟ้า สี เบา สีเบา จะสวยไหม อ่ะโอ้
อืม
ช่วยช่วยหนูอ่าน แค่ช่วยหนูอ่านเอง จะบอกว่าสีเบา อยู่ได้หรอด้วยนะ ใช่ไหม นี่สามอัน โอ้ sorry sorry ที่ เสร็จแล้ว อีหนูอัน เสร็จแล้ว อืมมีบนเก็บตอนลอย
เจ็บเลยเหรอลูก โอ้อันนี้อะไรเนี่ย
ขนมปลาปิ้งครับ
เอ้ยอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อยแค่ไหนนะ
แค่แค่แค่อร่อยแค่นี้ นี้
หรอ
ใช่ ป๊าป๊าอร่อยที่สุดแล้วครับ
อืม
ปลาไข่ฟู ไม่เชื่อไหม
สวยจ้า
แม่ ชุดที่ไหนอ่ะ ชุดที่ไหนครับ ชุดที่ไหนมา
ซื้อที่ บี ทู เอส มาลูก
เหรอ เดี๋ยวป๊าป๊าไปชุดของแม่ด้วยนะ
อืม
แต่ทำไมอย่าบอกว่าไปชุดก่อนว่ามีไหม
จ้า
ป๊าป๊ายังมีตาอยู่นะใช่ไหม
จ้าลูกนี่กี่บาท
มีตา ห้าป่าโดย
อืมมีห้าบาทเหรอ
ใช่ป๊าป๊าตาตาฮักเขา
อืม
โอเคไหม
ครับลูก
ดาดา ดาดา อู้ยาดาเลย Oh my god, goodie. ถือได้เลย ไม่ถือได้แล้วนะ ก็จะถือไปแล้วด้วย ถือได้เลย อ่ะ อ่ะ อยากให้ด้วย
จ้ะ
ให้ด้วยด้วยนะ
อืม
อุ้ยมาตัวนี้เลย อุ้ยทำไมด้วย